คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันพุธที่ 14 สิงหาคม 2567 ไม่มีใครกล้าฟันธงเศรษฐาอยู่หรือไป วันนี้ 14 สิงหาคม 2567 ถนนทุกสายและสายตาทุกคู่ มุ่งและจับจ้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ว่านายเศรษฐาทวีสินจะมีชะตากรรมเช่นใด จะอยู่หรือจะไป จะกระเด็นตกจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหรือไม่ไม่มีโหรการเมืองสำนักไหนกล้าฟันธงชี้เปรี้ยงลงไปทางใดทางหนึ่ง มีแต่เสียงบอกว่า 50-50 เพราะเดาใจไม่ถูกว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยไปในทิศทางไหน บางกระแสถึงกับปล่อยข่าวลวง เพื่อจะทำให้ส่งผลกระทบในทางลบต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ว่ามีการล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าในเศรษฐาทวีสินจะรอดด้วยมติ 7-2 เสียง ซึ่งถ้าหากออกมาตามนี้จริงยุ่งแน่ เพราะจะไปเข้าทางพรรคประชาชนที่อวตารมาจากพรรคก้าวไกลทันที เนื่องจากทางฝ่ายพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิม ตลอดจนด้อมส้มที่เป็นมวลชนและกำลังก่อวอร์ด โดยเฉพาะสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เปิดศึกท้าชนอย่างก้าวร้าวกับศาสตราจารย์พิเศษ ดร.จิรนิติ หวานนท์ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและอาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่างก็เห็นว่าคำวินิจฉัยที่สั่งยุบพรรคก้าวไกล ของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมสัปดาห์ก่อนนั้นไม่ชอบธรรมและไม่เป็นไปตามหลักกฎหมายอันขัดต่อระบบนิติรัฐและหลักนิติธรรมถึงขนาดที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นหนึ่งใน10 คนที่ถูกประหารชีวิตทางการเมืองในคราวนี้ด้วยออกมาตอบโต้ว่าผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นการวางบรรทัดฐานการตีความรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่อันตรายต่อหลักการสำคัญของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ในระยะยาวระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขจะกลายพันธุ์ไปเป็นระบอบอื่นหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่านายเศรษฐาทวีสินซึ่งถูกอดีต 40 สวร้องว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานที่ขาดคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่ผิด คือไม่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจึงไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ดังที่อดีต 40 สว ยื่นคำร้องให้วินิจฉัย ถ้าผลวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาตามนี้ ยุ่งและยาวแน่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะหักล้างอย่างไร ให้ประชาชนเห็นและเชื่อได้ว่านายเศรษฐาทวีสินไม่ผิด ทั้งที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่านายพิชิตชื่นบานขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ เนื่องจากนายพิชิตเคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกเป็นเวลา 6 เดือน ในฐานความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่กระทำการอันไม่ซื่อสัตย์สุจริต และมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 อดใจรอว่าบ่ายแก่ๆของวันนี้ ผลการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะออกหน้าไหน จะออก 7-2 เสียงว่าไม่ผิด หรือจะออก 6-3 เสียงว่าไม่ผิด เท่ากับมติเสียงข้างมากของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ให้รับคำร้องของอดีต 40 สว ไว้วินิจฉัย 6-3 เสียง โดยเสียงส่วนน้อย 3 เสียงที่มีความเห็นไม่รับคำร้องของอดีต 40 สว นั้น ประกอบด้วย นายนครินทร์ เมฆไตรรัตน์ ประธานศาลรัฐธรรมนูญ นายอุดม รัฐอมฤต และนายสุเมธ รอยกุลเจริญ 2 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หรือจะออกแบบเฉียดฉิว 5-4 เสียงว่าไม่ผิด ซึ่งเป็นเสียงของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ที่เห็นว่าไม่ควรสั่งให้นายเศรษฐาทวีสินปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย โดยเสียงข้างน้อย 4 เสียงที่เห็นว่าควรสั่งให้นายเศรษฐาทวีสินหยุดปฏิบัติหน้าที่ ประกอบด้วยนายปัญญาอุชฌานชน นายอุดม สิทธิวิรัตธรรม นายวิรุณแสงเทียน และศาสตราจารย์พิเศษ ดร.จิรนิติ หวานนท์ อย่างไรก็ตาม วันนี้แม้ว่าถนนทุกสายและสายตาทุกคู่ มุ่งและจับจ้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งน่าจะเป็นเดือดเป็นร้อนและใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากกว่าใครเพื่อน กลับใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ซุ่มรอฟังผลอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล โดยมอบหมายให้นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นสายตรงของศูนย์กลางอำนาจแห่งบ้านจันทร์ส่องหล้า ไปฟังคำวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญแทน นี่ก็หมายความว่านายเศรษฐาทวีสินก็คาดเดาไม่ได้เช่นกันว่ามติของศาลรัฐธรรมนูญจะออกหน้าไหน จะออกสูงในทางบวกแบบว่าบกพร่องโดยสุจริต หรือออกต่ำในทางลบต้องพ้นจากตำแหน่ง ซึ่งถ้าออกต่ำก็ย่อมสามารถมุดออกประตูหลังทำเนียบรัฐบาลไปได้ โดยที่ไม่มีกองทัพผู้สื่อข่าวมายื่นไมค์ถามให้รู้สึกลำบากใจที่จะตอบ เพราะถ้าออกต่ำคำตอบที่จะถูกป้อนจากผู้สื่อข่าวจะมีตามมาอีกมากมาย เพราะไม่เพียงแต่นายเศรษฐาทวีสินเท่านั้นที่ต้องพ้นจากตำแหน่ง หากแต่รัฐมนตรีทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่งตามไปด้วย นั่นก็หมายความว่ารัฐนาวาที่มีนายเศรษฐาเป็นกัปตันต้องอับปางลง โดยที่ยังไม่ทันพ้นออกจากปากอ่าว หมากเกมแห่งอำนาจกระดานนี้ ถ้าไม่ออกสูงก็ออกต่ำ รับรองไม่มี 4-6 เอี่ยวไฮโล เพราะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีเพียงแค่ 9 คนเท่านั้น รุ่งเรืองปรีชากุล